เจ้าไก่ไซตามะปะทะอุ้ยไก่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้า มาปะทะกอนะผมจ้า เฮ้ยต่อยพระเจ้าเข้าไก่ม่วงปะทะไก่ลูกเจี๊ยบสุดยอดไก่น้อยใครจะเป็นฝ่ายชนะไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่บอลจริงต่อยตูดมัน บุ้ง เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 50 กันแล้วนะครับผมแม่เลขสวยกันเลยทีเดียวนะเราก็ทำการเก็บเงินมาได้กันอีกแล้วนะใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานขึ้นไปเรื่อยๆเจ้าไก่ไซตามะในวันนี้จะถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเลเวล 5 นะครับผมนอกจากนั้นเราก็จะมาอัปเกรดเจ้าไก่ตัวสุดท้ายให้เป็นเลเวลเต็มกันนะนั่นก็คือเจ้าไก่โพนี่เหลือตัวสุดท้ายกันแล้วที่เรายังไม่ได้อัปเกรดเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าไก่ไซตามะในวันนี้จะได้ต่อสู้อย่างดุเดือดขนาดไหนกันฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับคนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ในการต่อสู้ในวันนี้นะครับผมเริ่มเล่นกันเลยเถอะ มาที่เจ้าไซตามะกันเลยเพื่อนนี่จากออร่าม่วงๆแบบนี้จะกลายเป็นสีอะไรเอ่ยเก็บเงินได้ประมาณ 6,156 ล้านอัปเกรดเจ้าไก่ไซตามะเลเวล 5 ครับผมอุ้ย นี่ค่าพลังแบบว่าใช้ได้ Attack เพิ่มขึ้นไปโคตรจะเยอะHP นี่ 70,000 กันเลยนะแล้วก็ Defense เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเจ้าไซตามะออร่าเขียว ดูสว่างยิ่งขึ้นอัปเกรดไปเลยเพื่อนแม่ตรงนี้ก็ยังใช้เงินแบบว่าไม่ค่อยจะเยอะอะไรมากมายปั๊บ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 จัดเต็มคราวนี้เฮ้ยใช้แบบว่าอะไรเนี่ย 6,249 ล้านอย่างนั้นเหรอเหมือนจะพอเก็บได้อยู่นะถ้าแบบนี้เจ้าไก่ไซตามะออกสู้โอกาสเฮ้ย 98% เจ้าไก่ไซตามะออร่าเขียวปะทะไก่อุ้ยไร้ขนถอนขนด้วยพลังหมัดยา ทิ่มคอมันอุ้ย วันพันแมนหมัดเดียวจอดเราจะทำการเปลี่ยนด่านนะครับผมนี่เป็นด่านเก่าๆกันบ้างสิไม่ค่อยได้เล่นจะเจอตัวพิเศษไหมเอ่ย 60% เฮ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเจ้าไก่ไซตามะอุ้ยปะทะเฮ้ยไก่จิ้งจอกเก้าหางอู้ Demon Fox เฮ้ยพลังหมัดต่อยหน้าตุ้งอุ้ย41เฮ้ย โอ้โห ตายครับผมสู้ตัวพิเศษแบบนี้ไม่ไหว แม่แต่ถ้าเราเลเวล 20 นี่มันน่าจะโดนซัดอยู่นะคราวนี้ 97% เจ้าไก่ไซตามะปะทะอุ้ยไก่ดำขนฟู มาโชว์พลัง หมัดเดียวจอดนะผมปรุง เฮ้ยเป็นไงสมฉายาไหมล่ะเพื่อน เปลี่ยนด่านกันต่อสิเฮ้ยสู้กันที่สนาม คราวนี้โอกาสชนะน่าจะ100%ไม่มีแพ้แน่นอนนะผม ไก่ไซตามะหัวโล้นปะทะไก่ซอมบี้วิเจ้านี่รู้สึกว่าจะต้องใช้2หมัดใช่ไหมใช้พลัง หมัดต่อยหัวใจครับผมปรุงเป็นไงเฮ้ยหมัดที่2ปริชีพอย่างที่บอกเลยนะต้องใช้2หมัดได้เวลาในการสู้ออนไลน์กันแล้วนะมาต่อสู้เลยเพื่อนที่สังเวียนนะผมดูซิว่าเราจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่โหดร้ายหรือเปล่านะโอ้โห ปะทะเฮ้ยไก่จิ้งจอกเก้าหางเลเวลเต็มเจ้าไซตามะปะทะจิ้งจอก Demon Fox ใครจะชนะวะเนี่ยฮ่าฮ่าสู้ไม่ถอยครับผมจัดไป อย่าต่อยหน้าโอ้ว้า ผมล่วงกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โดนพ่นนี่ก็คือความต่างของเลเวลเปลี่ยนด่านหน่อยสิออนไลน์คราวนี้จะเจอแบบไหนเอ่ยโอ้โห ไก่ซามูไรเลเวล20มีแต่คนเอาตัวเลเวลเต็มมาสู้เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าอะตอมิกซามูไร ฮ่าฮ่า หัวเราะมาก็หัวเราะกลับมาเลยเพื่อนอย่าชงเชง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  เรียบร้อย เราเนี่ยแหละเรียบร้อยเหงื่อตกไปสิเอาเป็นว่าเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเจ้านี่ไก่ตัวสุดท้ายที่ขาดการอัปเกรดอยู่นะเฮ้ยนี่เลยเจ้าไก่ม่วงวงเล็บสาวท่าทางจะเป็นไก่ตัวเมียงั้นสินะนี่เลยจ้าโอ้โห อัปเกรดเลยเพื่อนนี่เจ้าไก่ตัวนี้เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แรกๆนี่สู้ยากเหลือเกินนะทรงผมโคตรเท่ครับผมอัปเกรดครับผม สักประมาณเลเวลเท่าไหร่แล้วก็ใช้สู้ดีนะเริ่มมานะครับเป็นเลเวล5ไปก่อนละกันเฮ้ยเลเวล3ออร่าก็จะค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนี่สีนี้โคตรเหมาะสมสำหรับตอนนี้ก็เลเวล5ครับผม เราจะใช้สู้ไปก่อนเจ้าไก่โอ้ยไก่ม่วงออกสู้โอกาสชนะ 57% เจอกับเจ้าไก่แดงครับผมโอ้ยไก่ม่วงปะทะไก่แดงเอ้ยเอาแบบว่าเอาเท้าฟาดจึ๊ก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  การต่อสู้ของไก่ธรรมดาครับผมยกนิ้วให้เลยโอ้ยมือโคตรม่วงเปลี่ยนที่สู้หน่อยสินี่ classroom ละกันแล้วก็คราวนี้เอาให้เป็นเลเวล10เอาละคราวนี้ก็เลเวล10เรียบร้อย ครั้งนี้นี่เราจะอัพแบบรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะโอกาสชนะ 47% อุ้ยน้อยกว่าครึ่งเจ้าไก่ม่วงปะทะเจ้าไก่เขียวผมโอ้โห สีไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ต้องมาลองดูอย่าจิ้มอกมันอุ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ พลังคิ 69% ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ว้าเสมอผมปะโถเอาเป็นว่าย้ายที่สู้ หัวเรือแล้วก็อัปเกรดให้เป็นเลเวล15แล้วกันนะคราวนี้ นี่เลเวล15เรียบร้อยครับผม ตอนนี้นี่รู้สึกว่าสิ่งที่โดดเด่นของเจ้าตัวนี้จะเป็นทางด้าน HP นะ แล้วก็จะเป็น Attack ที่พอใช้ได้อยู่ เอาละอัพเต็มเรียบร้อยเลเวล15ออร่าเหลืองเจ้าไก่ม่วงออกสู้ ตัวเดิมครับผม นี่เลือดมันแบบว่ายังไม่ขยับ งั้นก็ปิดฉากมัน โป๊ะเดียวแตก โอ้โห ไอ้กระจอกคราวนี้เราก็ย้ายที่สู้โคเรียทาวครับผม โอกาสชนะ 60% เจ้าไก่ม่วงออร่าทองปะทะเจ้าไก่ดำใครจะเป็นฝ่ายชนะต้องมาดูกันหน่อยสิเพื่อนจ้า เตะขนหลุด โอ้โห เกือบครึ่งหลอด เฮ้ย ไม่คริ เจ้าไก่ดำนี่ยังกระจอกกว่าเราเรียบร้อย โดนไปซะ เอาละตอนนี้ก็ให้เต็มแบบว่าเลเวล 20 ไปเลยละกันนะ เอาละตอนนี้เลเวล 19 ครับผม อยากจะเห็นออร่าดำๆของมันสักนิดหนึ่งอ้าว ออร่าโคตรดำครับผมแม่เป็นอะไรที่ <laughs> ขัดกับตัวเหลือเกินนะ ให้เต็มเลเวล 20 ไปเลยสิเอ้ย จัดไปเงินเหลือเฟือผม ตอนนี้เป็นออร่าของซูเปอร์ไซย่าเงินตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆใช้เงินอัพ defense โคตรเยอะ เอาละเต็มเรียบร้อย ลุย ไม่กลัวอะไรละเพื่อน อุ้ยโอกาส 8% เจ้าไก่ม่วงออร่าสุดปะทะเจ้าไก่ฟ้า เฮ้ย จะสู้ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย ต่อสู้ อย่าเตะมันเข้านิดหน่อย เฮ้ย จะโดนไฟฟ้าเผาผลาญหรือเปล่าเรียบร้อย โอ้โห จะไปสู้ได้ยังไงจริงไหมงั้นก็ย้ายสถานที่ ไปสู้ที่ออนไลน์แล้วกันนะ อยากจะรู้ว่าตรงหางนี่มันคือแสงอะไรก็ไม่รู้ ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผม เจ้าไก่ม่วงเลเวลสุดปะทะไก่คุณป้าเลเวล15 ไก่ม่วงปะทะไก่ซุบซิบออร่าของเรานี่กินขาดนะผมฮ่าฮ่าตายแน่คุณป้า เฮ้ย กระทืบโอ้โห ทีเดียวโอ้โหดมหัวด้วย เอาละลองสู้ออนไลน์ต่อสิโอ้โห ปะทะไก่ลูกเจี๊ยบไก่ม่วงปะทะไก่ลูกเจี๊ยบสุดยอดไก่น้อยใครจะเป็นฝ่ายชนะออร่าของนายนี่เข้ากับตัวเหลือเกินฮัลโหลทักทายกันก่อนสู้จ้า หมัดเอ้ยลูกเจี๊ยบเป็นการต่อสู้ที่ดีนะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอัปเกรดจนครบทุกตัวแล้วนะที่มีอยู่ขาดเจ้านักกล้าม 120% ที่กำลังเก็บดวงตาอยู่นะไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ปลดล็อกกลับมาเป็นเจ้าไซตามะละกันเอ้ย 85% โอ้โหจะบอกว่า 85% แต่ว่าเลือดนี่ต่างโคตรเยอะ ว้าวเดี๋ยวเราต้องเอาตัวอื่นมาสู้ก่อน โอ้โห แบบนี้สู้ไม่ได้ เสียบพื้นนะผมอย่า เคลียร์มันไป นี่แหละดวงตาที่ต้องการนะผมกลับมาเป็นเจ้าไซตามะโอกาสชนะคราวนี้ 100% เจ้าไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่เหลืองพลังหมัดเดียวสังหารตามชื่อ อุ้ย โอ้ยเหลือเลือดแบบโคตรติ่งแม่นิดเดียวเองเพื่อนอุ้ยไม่ยอมตายเสียชื่อหมดปะโถเลเวลต่อไปของเจ้าไซตามะก็ต้องเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะเฮ้ย 58% อุ้ยตัวพิเศษเจ้าไก่ไซตามะปะทะอุ้ยไก่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้ามาปะทะกอนะผมจ้า เฮ้ยต่อยพระเจ้าเข้านี่ซัวเข้าไป อุ้ยยังไม่เก่งมากครับผมแม่ก็เลยโดนแบบนี้นะเปลี่ยนที่บิ๊กเบนแล้วคราวนี้โอกาส 97% ไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่ขาวธรรมดาเหลือเกิน basic basic หมัดเดียวอย่าบรุงเรียบร้อยนี่แหละหนทางเก็บเงินที่เร็วที่สุดก็คือใช้หมัดเดียวคราวนี้ก็ 98% ไก่ไซตามะปะทะเจ้าไก่บอลจริงแม่ทำไมเรียกไก่บอลจริง หาคำตอบไม่ได้ต่อยตูดมัน บุ้ง <laughs> ทะลวงก้นโอ้โห อย่าดมมือนะเพื่อนเดี๋ยวสลบสู้ออนไลน์กันต่อเลยนะโอ้โห ซามูไรเลเวล16ไก่หนึ่งหมัดปะทะไก่ซามูไร ทักทายทุกคนอู้วันนี้เจอแต่คนที่แม่น่ารักน่ารักทั้งนั้นฮ่าฮ่าหัวเราะก่อนที่จะหัวหลุด <laughs> ชงเชงชงเชง อุ้ยก็ยังต่อยเข้านิดนึงนะ มาม่าบอยอะไรวะเนี่ยโอ้ปะทะเจ้าหุ่นยนต์นี่แหละที่อยากจะเจอผมไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะไก่หุ่นยนต์เจนอสยา ใครชนะก็รู้อยู่โอ้โห จมกองทรายไปซะโอเคนะครับผมแม่ในคราวหน้าก็ใช้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่งพอจะไหวอยู่นะยังไงนะครับผมถ้าอยากจะเห็นเจ้าไก่ไซตามะเป็นเลเวล6ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาติกันด้วยแม่เพราะว่าเก็บเงินทีนี่แบบว่า 6-7 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะขอกำลังใจกันนิดนึงนะครับผมใครที่มีอะไรอยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ